เอาป่ะ เพื่อนเต้ย ปวดเหมือนกันนะ
จะขยับเยอะ
เนี่ย
เข็มไง
จริงปะเนี่ย
แต่เข็มมันแทง
เปล่าถ้ามันเข้มข้นมันก็จะปวด Hi everyone, what are you doing today?
ไลฟ์เหรอ
ไม่ <laughs> ได้ชนกันทำไม
พี่ฟ้าเพิ่งถ่ายรายการเสร็จนะคะ แล้วตอนนี้พี่ฟ้าก็แวะมาให้วิตามินผิวที่ S45 นั่นเองนะคะ นิดนึงนิดนึง ไม่ได้ ให้วิตามินผิวนานแล้ว พรุ่งนี้มีถ่ายซีรีส์เนาะ วันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการขึ้นบิลบอร์ดนะคะ ที่นิวยอร์กด้วย เป็น ความฝันอีกหนึ่งอย่างเลย แล้วก็ สิ่งที่พี่ฟ้าประทับใจคืออะไรรู้ไหมมันเป็นบิลบอร์ดที่มันรวม พี่ฟ้าหมดเลยอะรวมแบบ พ่อแม่ แล้วก็ คลิปจากบ้านหลักใช่ไหม ทำดีมาก
ใช่ปะ ใช่
บ่งคือถ้าใครได้ยืนดูตรงนั้น1 นาทีก็คือน่าจะรู้จักอิงฟ้า ได้ขึ้นแบบได้ อย่างน้อยก็คือได้รู้ว่าคือใครแค่นั้นเองแบบ มันดีไปหมดเลย แล้วก็วันนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ อันดับ1ในประเทศไทยด้วย อันดับ1ในเวียดนามด้วย แล้วก็อันดับ3ของโลกเลย ปังมากๆ
เจ็บ
ปังมากๆจริงๆ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีแฟนคลับ แล้วก็inter fan ที่น่ารักมากๆ
แฟนคลับ USA
Thank you USA fan for Billboard New York. You make my dream success ใช่ไหม พูดแบบตรงตัว Success. Everything is perfect. First day for February and next station Valentine and my birthday. วันนี้เป็นวันแรกของเดือนเกิดพี่ฟ้านะคะ ก็ ภาวนาให้กุมภาเดือนกุมภาใจดีกับทุกคน ใจดีกับ พี่ฟ้า ใจดีกับแฟนคลับทุกๆคนให้เป็นเดือนที่ดี เดือนที่น่ารักสำหรับทุกคน นะ ถูกหวยไหมอ่ะ ถูกหวยกันไหม บอกไปแล้วว่าให้เล่นเกี่ยวกับอายุพี่ฟ้า27 28แต่ว่าให้ถอยหลังเดินหน้าด้วย27 27 28 29 3ตัว อันนี้ให้ช้าขึ้นเหรอคะ
ยังปวดอยู่ไหมคะ
อะไรนะ
ยังปวดอยู่ใช่ไหมคะ
นิดหน่อยค่ะแต่ว่าได้อยู่ค่ะ
แต่ไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ผมถูกจริงเหรอถูกกิน พี่ฟ้าก็ไม่ได้ซื้อ แต่29พี่ฟ้าไม่ได้กลับเสียดายมาก บ๊ายบาย ถูก921ใบโอ้ใครถูกไม่ยินดีด้วยนะคะ เฮงเฮงต้นเดือน สรุป EP 1เราออกมาไหร่พี่เตยหรือวะ
ยังไม่กำหนดวันแต่รู้ว่าแค่วันหลังวันเกิด
หลังวันเกิดพี่ฟ้าก็คือหลังวันที่15กุมภาพันธ์ พี่ฟ้าคิดว่า EP 1น่าจะออก
พิมพ์ไปดิ อีกคนเดิม
ใคร
พี่เต้ยค่ะ
อะไร
มีคนบอกว่าวันนี้ใครจัดชุดให้พี่ฟ้าสวยมาก
เหรอ
ก็บอกว่าอีกคนเดิมตลอดเวลา <laughs> แล้วแต่วัน
ฉันเลือกเองค่ะ
ค่ะโอเค
แล้วก็ขอบคุณกองทัพด้วยนะคะกองทัพอิงฟ้า กองทัพอิงฟ้าเนี่ยเป็นด้อมที่อีกหนึ่งด้อมที่เราก็รักที่พี่ฟ้าก็รักมากๆเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าตัวพี่ฟ้าเองจะไม่ได้อยู่ในด้อม แต่ก็เห็นที่หน้างานตลอด แล้วก็เห็นถึงความรักความการ support ของด้อม ลิ้นพันของด้อมกองทัพอิงฟ้า สำหรับบิลบอร์ดขอบคุณเบื้องหลังทุกด้อมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านหลักของอิงฟ้าด้วยเนาะเพราะว่าก็เป็นคลิปที่มาจากแอดมินเนาะ แล้วก็ inter fan USA รวมถึงกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเทรนทวิต มันขาดใครไปไม่ได้อะเข้าใจป่ะแบบเบื้องหลังความสำเร็จของความฝันของอิงฟ้าอีกหนึ่งอย่าง ตึงแขนอยู่ เริ่มปวดหน่อยๆ สินชาวเวียดนามอ๋อวันนี้เขาสอนหนูพูดภาษาจีนคำว่าอะไรนะ วันนี้มีสัมภาษณ์นิตยสารที่จะนำไปเผยแพร่ที่จีนด้วยนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ที่จะ ปล่อยไปก่อนวาเลนไทน์大家好，我叫 Engfa。大家好，我叫 Engfa。我爱你，心结友谊，新年我菜，谢谢，谢谢。จำมา
ต้องมีชื่อจีนแล้ว
ชื่อจีนต้องมีเหรอ ก็ Engfa ไง
เป็นภาษาจีนเลย
ชื่อจีนเป็นอิงฟ้า ภาษาจีนต้องเป็นชื่ออะไร แต่พี่ฟ้าเชื่อนะ ว่าหลังจากซีรีส์ออนออกไปแล้วอะหลายๆประเทศถ้าได้ดูจะต้องชอบมากๆ เพราะว่าพี่ชีวินผู้กำกับเขาทำแบบ หลากหลายอารมณ์อะแบบมี feel เป็น จะออกแนวเกาหลีไหม จีนไหม บอกไม่ถูกด้วยฉาก เพลง แล้วก็หลายๆอย่าง มันดูแบบมันเอื้อกันไปหมดเลยอะ อยากให้ EP 1ออกแล้ว สวัสดีคุณออยด้วยนะคะ อยากให้ EP 1ออกแล้วอะจริงๆนะ อยากให้ทุกคนได้ดู หรือเป็นเพราะว่าเราเลือดกรุ๊ปบี เราเลยปวดแขนตอนนี้ แต่หนูเคยให้วิตามินผิวอันนึงนะพี่เต้ย ที่มันเข้มข้นมากๆจนแบบกลิ่นวิตามินมันออกจมูกเลยอะแบบหายใจเป็นวิตามินแบบกลิ่นเหงื่อออกมาเป็นตัว วิตามินเลยอะ ตอนที่ให้คือปวดแขนเหมือนเอาอิฐมาวางอะ
อาจจะเป็น ดู เป็น กลาสีทองดาว
อ้าว ปวด
ให้เขาปรับให้ไหม
ไม่เป็นไร มันปวดเพราะหนูขยับเมื่อกี้
ช่วยดูแลเธอสักครั้ง
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ ให้วิตามินผิวเสร็จแล้วพี่ฟ้าจะไปซื้อของใช้ส่วนตัวเพราะว่าหมดละ ได้เวลาพอดี ชินเชา ตอนนี้ก็เดินช้าแล้วนะปกติเดินเร็วกว่านี้นะ ไม่ได้
มันเข้มข้น
มันเข้มข้นมันเลยปวดอะ
เตรียมซื้อหุ้นยัง
พูดอะไร
ไม่แจง
ซื้อเลย
อยากบริจาคเลือดมากๆนะจริงๆอะแต่ว่ารู้เลยว่าร่างกายตัวเองยังไม่แข็งแรงพอที่จะไปบริจาคเลือด
คนเดียว 10หุ้น เขาเปิดขายวันไหน
พี่ซันกับพี่เต้ยเคยบริจาคเลือดปะ
ไม่รู้ ไม่เคย
ไม่ได้เขาไม่ให้
เพราะอะไร ไม่เคยหรอ
ไม่เคย
อันนี้คือไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
เขาไม่ให้กระเทยบริจาคเลือด
ตอนที่หนูเรียนอยู่
เรื่องจริง
มีตอนที่หนูเรียนอยู่ที่อุทัยอ่ะเขาจะมีสภากาชาดอ่ะเขามารับบริจาคเลือดใช่ไหมพี่ฟ้าเคยหนูเคยให้ไปทั้งหมด4 รอบ รู้สึกว่า6 เดือนจะมาทีนึงหรือยังไงสักอย่างจำไม่ได้ละหรือ4 เดือนนี่แหละจะมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้ อยากให้เพราะว่าเหมือนมันก็หนึ่งคือ มันเป็นการ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกด้วยกันที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะเพราะว่าทุกวันนี้คนเจ็บป่วยเยอะมาก การบริจาคเลือดแล้วพี่ฟ้าเป็นกรุ๊ปโอมันสามารถให้ได้กับทุกเลือดเลย สองคือเหมือนเราได้ถ่ายเลือดอะเปลี่ยนถ่ายเลือดตัวเองด้วย แล้วก็ สาม ได้บุญเนาะ มีความรู้สึกว่ามันแบบอิ่มบุญ นะตอนนั้น แล้วก็เคยทำเกือบจะได้เหรียญแล้วนะเหรียญมันจะเป็นแบบสมัยก่อนน่ะคือถ้าใครที่ให้บ่อยๆมันจะมีเหรียญมอบไอ้นี่ให้อ่ะสำหรับคนที่
บริจาคเลือดเหรอ
บริจาคเลือดจำนวนครั้ง10กี่ครั้งอะจำไม่ได้ละจะมีสมุดพกอยู่ สมัยก่อนตอนเด็ก
อันนี้มันหมดหรือยัง
อะ เอ้าทำไมพี่เต้ยหมดแล้ววะ
ไม่ต่อ
ไม่ปวดเลยเหรอ
จิ๊บจิ๊บ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูจำได้นะว่าพี่ฟ้าเขียนไปแล้วว่าพี่ฟ้าบริจาค ร่างกายตัวเอง เป็นอาจารย์ใหญ่เนาะ ไม่เคยพูดเลย
มันก็แบบ
พี่ฟ้าเคยจำได้เขาพี่ฟ้าถามเขานะว่าการที่เราบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่อะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยคือคนที่เอาร่างเราไปได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นเริ่มได้ศึกษาเพิ่งเข้าใจอะเขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะได้ไปเขาเรียกว่าเอาไปเป็นความรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์ในการแบบช่วยรักษาคนต่อไป แล้วก็คนที่เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยเวลาที่เสียชีวิตไปเขาก็จะมีเขาเรียกว่าพวงหรีดพระราชทาน ให้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่า
อาคารเพลิงศพ
มันตายไปมันก็เอาไปไม่ได้เนาะร่างกายแต่ว่ามันจะมีบริจาคแยกด้วยนะสำหรับดวงตาหนูบริจาคแยกไป2อย่าง
อวัยวะ
ร่างกายกับดวงตาแยกกัน แต่ไม่รู้ทุกวันนี้เอกสารชื่อตัวเองยังคงอยู่ในนั้นอยู่หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอน นั้นก็18แล้วมั้ง
อันนี้เครื่องแฮกเครื่อง
ค่อนข้าง
แต่มันหิวแต่น้ำหวานจริงๆนะคะ
อะไรนะคะ
หิวแต่น้ำหวานจริงๆเลย
อ๋อใช่มันคือของคุณอิงฟ้าจะเข้มข้นกว่าคนอื่นนิดนึงแล้วมันก็จะแบบ มันจะโหยอะค่ะ
โหยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกได้เลย
ใช่ ยิ่งทานน้ำมันจะยิ่งแบบผิวมันจะยิ่งลื่น
อันนี้เหมือนเรามาให้ครั้งที่2แล้วไหมคะ2เนาะ
สองหรือสามไม่แน่ใจ
อ่ะ
สามไหม
3ละ
ค่ะ จริงๆถ้าคุณอิงฟ้าว่างนะถ้าเห็นผลเร็ว
ไม่ได้
ค่ะ
อะภายใน1 เดือนคุณอิงฟ้ามาให้ทุกอาทิตย์นะคุณอิงฟ้าจะรู้สึกเลยว่าผิวแบบลื่นขึ้นเนียนขึ้นชัดเจนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
น่าสนใจมาก ได้ไหมพี่เต้ยอาทิตย์ละครั้ง
เฮ้ย สวยขึ้นเลย สวยขึ้นทันตาเลย
อ้าวทำไมพี่ซันให้ตรงฝ่ามืออะ
มันวางแขนไว้ตรง
เส้นมันใหญ่ไง
หาเส้น
เส้นเลือดมันใหญ่
เจ็บนะน่ะตรงเนี้ยมันใกล้กระดูกอะ
ไม่เท่าไหร่ มันเป็นไม่ได้
เจ็บนะฝ่ามืออะ
เหมือนเราให้น้ำเกลือไงนี่มันก็ต้อง
ให้น้ำเกลือ
แต่ช่วงนี้พี่ฟ้าว่ายังไม่ตัวพี่ฟ้าเองนะไม่ควรบริจาคเลือดคิดเกล็ดเลือดอาจจะลอยได้ <laughs> เคยครั้งหนึ่งที่จะไปบริจาคแล้วบริจาคไม่ได้เพราะว่าเขาหยอกเลือดสักอย่างแล้วเลือดมันใช่มันให้ไม่ได้
กลางเหรอ
คิดว่าตอนนี้น่าจะให้ไม่ได้ละเพราะป่วยบ่อยมากตอนนี้ยัง เขาเรียกอะไรอะ ยอกตรงหัวใจอยู่ตื่นมาแบบตอนตี 3ตี 4อะ มันยอกอยู่ๆก็ยอกขึ้นมาไม่รู้เป็นเพราะอะไร ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ถ้าหายใจแรงๆอาจจะเจ็บ ตั้งแต่นี้แหละตั้งแต่วัคซีนเข็ม3มารู้สึกว่ามันไม่ปกติ วันที่4บ้านอิงลอดนะคะชวนบริจาคเลือดใครที่สนใจก็สามารถแบบทักแชทไปถามแอดมินได้นะเมื่อกี้เห็นขึ้นแวบๆใช่ไหมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เยี่ยมเลย
เออหนูอยากรู้ว่าทำไมพี่เตย ทำไมเขาถึงไม่ให้คนที่เป็นกระเทยบริจาคด้วย
เป็นกลุ่มเสี่ยงไง
อ๋อเหรอเสี่ยงทางไงอะเราไม่ได้ไปทำอะไร
อ้าว เขาก็ไม่ไว้ใจไงเผื่อแบบมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน
หรอ น่ากลัว มีเพศสัมพันธ์กันทำไมก็ไม่รู้
เขาต้องมีแบบทดสอบกันว่า ก่อนบริจาคเลือดอะเรา เป็นยังไงมีเพศสัมพันธ์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ป้องกันหรือเปล่า
เราไม่เคยอ่ะ
พี่เต้ยบริจาคไหมถ้าสมมติ หมายบริจาคร่างกายอะ เคยคิดปะ
ไม่เอากลัวไม่สวย <laughs> พูดจริงๆอันนี้ไม่ได้แบบนี้นะ กลัวไม่สวย ปกติเป็นคนไม่สวยเราอยู่แล้วอะเข้าใจปะ
หรอ
เออก็เลยกลัวเคยคิดจะบริจาคแต่ว่ากลัวไม่สวย
ทำไมอ่ะ
กลัวตายเราไม่สวยก็เขาผ่า
แล้ว เขาก็มี
แต่เราก็ไม่ได้เอาร่างกายเราไปแล้วนะ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเรายัง
หมายถึงว่า เรา
ส่วนใหญ่
ถ้าสมมติว่าเชื่อเรื่องผีหรือว่าหลังจากตายไปแล้วจะเป็นผีอะมันก็คือพลังงานแล้วไง
ใช่
แต่มันไม่ได้เอาร่างกายไปแล้วไง
ส่วนใหญ่เขา
ใช่
สุดท้ายก็ต้องเผาทิ้งอยู่ดี
เอาแต่คนที่แบบตายแบบธรรมชาติปะ
ใช่ต้องตายธรรมชาติ
ไม่มีโรคอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่ามันสามารถแยกได้นะตับไตไส้พุงแบบบางทีแบบเขาเรียกอะไรตับ ไต พวกม้ามตาอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเอาไปใช้งานต่อ
หัวใจ
ไม่แต่เราเป็นคน
ได้อะ
หัวใจ
คิดอะไรตลกอะแบบเคยเป็นปะ
เข้าใจ แม่หนูก็เป็น
ฉันคิดแบบ ฉันไม่สวยอยู่แล้วอะตายไปถ้าเป็นเราไปเป็นผีอะแล้วสมมติว่ามันมีผลต่อการไปเป็นผีอะ
พี่เต้ยเรียกเขาหน่อย กดกิ่งให้หน่อย
เป็นวิทยาทานให้แก่ศึกษาแพทย์ไง
เออถ้าเรากลัวไม่สวยไง <laughs> กลัวเขาผ่าเราไม่สวยแล้วอะ
หนวดพี่ฟ้าชัดมากอยากได้หนวดหรือว่าอยากได้นี่
แล้วมันเหมือนกรูอะ ไม่มีอะ
หนูอยากได้อะไรคะ อยากได้นี่อยากได้นี่
พี่เต้ยเคยแบบมีหมอเขาถามป่ะว่า ถ้าเราทำหน้าเราอยากทำเหมือนใครเคยมีปะ เวลาเราไปทำที่คลินิกเนี่ยหมอเขาจะถามเรา
คอเล็บ
reference ไหมว่าอยากเหมือนใคร พี่รู้ว่าตอนหนูไปทำจมูกครั้งแรกอะหมอเขาถามว่าหนูอยากเหมือนใครรู้ว่าหนูบอกเขาว่าอะไร อยากเหมือนตัวเองตอนแต่งรูปค่ะ
แปลกนะ เนี่ยให้วิตามินผิวฉีดโบท็อกฉีด fat มันไม่กลัวเลยแต่ถ้าทำฟันอย่างเงี้ยกลัวหรือว่า
ใช่
แม่เขา แม่เขาลงรูปลูกชาย
ฉีดยาที่ก้นที่อะไรที่มันต้อง
ใครอะ
ไปหาหมออะกลัวแปลกมาก
โซไง
แม่มาเหรอ อาจเป็นเพราะเรา
เสร็จละ วันนี้แต่งหน้าเองสวยไหม
มันอาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า
Love you from India Hi ทัก
เจ็บนิดนึงนะคะ
ครับผมอ้าว
มันมีเข็มที่ใหญ่ยาวกว่านี้ไหมครับ
เดี๋ยว จะเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดให้นะ
ครับผม
มีอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
ทำไมวันนี้เลือดมันพลุ่งพล่านจัง
อันนี้มันเป็นอันนี้ไม่เหรอ
เหมือนร้อน
ร้อนเหรอ
ถ้าตัวเราร้อนอะเลือดมันจะสูบฉีดนะคะ
ความดัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ฮะ หนูร้อนเหรอ
พี่ฟ้าน่าจะมีความดัน
ความดัน
ใช่ เพราะเธอชอบดันทุลัง
หนูชอบดันอยู่แล้วไง
ดึงดัน
ใช่ดันทุลังตลอดเออมีความดัน
ก็ชอบดันด้วย
ถ้าเราใช้อีกข้างเดียวป่ะเดี๋ยวมันไม่เสมอกัน
จะบ้าเหรอมันเข้าเส้นเลือด
สวยเลยอ่ะสวยขึ้นเลยอ่ะ นึกว่าอิงฟ้า
อิงฟ้าปะเนี่ย
อยากยกอันนี้ขึ้นมาตีเลย
เช็ดเลือดก่อนเช็ดเลือดไหล
ต้องการให้ใครมาขอฉัน
ขอบคุณครับ
พักแขนหน่อยนะคะ
ในสัก
ครับผม
เรามันเลือดร้อน
เดี๋ยวเรานั่งสักแป๊บนะมีความรู้สึกว่า
เยเตย
กินน้ำแดง
เยเตย เราเรื่องตลกให้ฟัง
เรามันเลือดร้อน เรามันเลือดร้อน
เมื่อวาน
เรามันเลือดร้อน อย่าห้ามพี่ไอ้น้อง ดูเหนื่อยๆเพลียมากกว่า
อย่ามาห้าวกับพี่น้อง ก่อนจะพี่
เนี่ย
เอ้า
มันยอกในใจบอกไม่ถูก
มันแก่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะอย่างหายใจอ่ะมันเจ็บอ่ะหรือเป็นเพราะหนูไปนวดเมื่อวานวะ ไม่เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยว เธอนอนเยอะไปหรือเปล่า
โอ้โหให้ได้นอนเถอะ
ขอกินน้ำแดงหน่อยได้ไหม
ไม่ให้
แล้วแต่เถอะ เกเตอร์ก็กินทุกอย่างเหมือนกันนะฉันเชื่อแล้วอะว่าเธอกินทุกอย่าง
อยากเจ็บแทน จริงเหรอ มันบอกไม่ถูกอยู่ๆมันก็เป็นพี่ฟ้าตื่นมาเป็นตอนประมาณตี 3ตี 4ได้อะมันแบบ อ้าวเนี่ยมันแบบ มันเจ็บตรงเนี้ย
วันนี้เลิกเร็วไปฟิตเนสดีกว่า
เจ็บ มันเจ็บใจตรงเนี้ย เราเจ็บในใจ
มันอาจจะเป็นพื้นดวงดาว
ถ้าพรุ่งนี้ไม่หายเดี๋ยวจะไปหาหมอละ
เจ็บตรงนี้ เจ็บหัวใจ
กินน้ำมะพร้าวช่วยได้เหรอ
ให้จะ
นอนผิดท่าครับจริงเหรอ
ความ
เฮ้ย
คนรักคนเดิม
เจ็บ เจ็บเฉพาะเวลา
เจ็บตรงนี้
หายใจ แรงๆแบบ อย่างเงี้ย Hurt I hurt my heart
Don't touch my hand.
Hurt my heart เขาบอกว่า ต่างชาติเขาทานสเลดมาว่าอย่าพูดมากไปคุณจะเจ็บหน้าอกมากขึ้น โอเค โอเค ลุกซีโอเวอร์
พี่เต้ว่าจริงๆแล้วอะ
อะไร อะไรล่ะ
ลืมละ
อ้าว ซูมออก วันนี้มันจะเซ็กซี่ก็เซ็กซี่นะ เซ็กซี่เลยล่ะ
อุ๊ย
ไปก่อนนะคะ
คุยเลย
ครับผม อยากมีเลขาสวยๆตัดภาพมาที่พี่ซัน
ที่ไอคอนไง
หมดอารมณ์
เมื่อวานเย็นนั้นเขามีคนบอกว่า พี่ซันคะ ต้องระวังนะคะว่าเราจะคุยกับคนอื่นเนี่ยเราจะโดนว่าหนูก็เลยบอกว่านี่ว่าจะเลิกคบ Engfa อีกคนนึงค่ะนี่ว่าชีวิตนี่จะได้ไม่ต้องคุยกับใครละ เลิกคบ Engfa อีกคนนึงจบ
ให้พูดตรงๆไหมพี่ซันนะเขาชอบพี่แจ๋มไม่ใช่พี่ฟ้า
อืม
นางชอบนางเป็นแฟนคลับเขา ไม่เกี่ยวกูเลยค่ะพักก่อน กูอีกแล้ว
ก็เลยบอกว่า
เขาชอบปล่อยเขาเถอะเป็นอะไรเอ่ยพวกดราม่าเนี่ย
พี่ มา นี่ก็เลยพูดอะไรปะนี่คิดว่านี่จะเลิกคบ Engfa ค่ะชีวิตจะได้ไม่วุ่นวาย
เนอะสงสารนาง สงสารพี่ฟ้าด้วย
นี่ก็อยู่สองคน ยังมีเรื่องอีก ไม่ชอบไม่คบแล้ว
พี่ซันก็คลั่งรักถึงขนาดตั้งรูปพี่เขาเป็นโปรไฟล์ในโทรศัพท์เลยนะเอ้ยไม่ใช่รูปวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์ทุกตอนนี้ยังตั้งอยู่ไหม
วอลเปเปอร์ ต้องอยู่
เอามาดูเร็วๆเร็วๆ
ไม่เอา
ออกสกรีนอ่ะดูสิ
มันน่าเกลียด
โอ้โหน่าเกลียดตัวเล็กนิดเดียวโอ้ยตัวเล็ก
เขา เดี๋ยวนะ
เนอะ
จด
จ้าจ้า
แอบชอบเล็กๆ
ปล่อยเขาเถอะความสุขเล็กๆน้อยๆของพี่ซัน
ให้คนดูก่อนเดี๋ยวคนไม่รู้จัก
อ่ะ คลั่งอีก
อ่ะเห็นปะ
พี่แพทสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่จ๊ะ HBD ไม่ใช่พี่แพทยังไม่ใช่วันเกิดหนู
เงินเกินเลย
15 กุมภา
อะไร
สงสารพี่แพท
พี่แพทไม่ใช่วันนี้
อุ้ยเราจะได้เจอพี่แพทนี่
ใช่เดี๋ยวได้เจอ
วันที่8ปะ
อ๋อใช่เดี๋ยวมีได้เจอพี่แพทนี่วันที่ไหน
ถ่ายกัน
วันที
นี่เท่าไหร่
่
วันที่7
7
วันที่7เจอกันนะคะพี่แพทวันที่7เย้
เจ็บตรงนี
เนี่ยเรารีบอะ
้
หนูเกิดวันที่15แต่เดี๋ยวอ่ะอ้าวอีกแล้ว แต่เดี๋ยวเราได้เจอกันวันที่7ก่อนค่ะ7เดือนเนี้ย เลยเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
13
13ว้าว วันเดียวเอง
2 วัน
13เราไม่อยู่ไหม
13ไปอยู่สงขลากลับจากสงขลา
สงขลา From Indonesia เมียนมา language ได้ไหม เมียนมาสวัสดี
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
อะไรวะเจซูติงบาแด
หนูเจ็บหน้าอกเพราะอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้จริงๆค่ะตั้งแต่หนูตื่นมาตอนอ้าวนอนผิดท่ามองไม่รู้ตี 3ตี 4หรือไปนวดมาไม่รู้ ปะ เดี๋ยวจะเลทเนาะ ก็จะไปซื้อของอีกซื้อของเข้าห้องนะคะในรอบปี อุ้ยเซ็กซี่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  อุ้ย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 โทรศัพท์ร่วงโทรศัพท์ร่วง แกงไปแล้วนะคะ เจอกันค่ะ วันพรุ่งนี้ถ่ายซีรีส์แล้วก็วันที่ 3 มหาสารคามไปเจอกันได้นะคะ
ไปมหาสารคาม